สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC อีหลาอุ้งอิงครับเมื่อนี้ครับ ผม สอหนุ่มทะเบียนนะครับ ขออนุญาตดำเนินรายการนะเมื่อนี้นะครับ ในวันที่ เปิดวงมื่อนี้นะครับ 31 สิงหาคม มื่อนี้เป็นมือเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับ ซึ่งมื่อนี้นะครับ มีลูกสาวของเฮาพี่น้องชาว FC อีหลาน้อยอีหลาอุ๋งอิงนะครับ ผู้มีหัวใจอุ๋งอิงนะครับ มาเจอผู้ใดครับวันนี้ครับ กล่องแฟนมาก นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับ ถ้าเป็น FC อีหลาเสียหูดีเนาะวันนี้นะครับทางทีมงานช่องเฮาบ่ว่าจะเป็น JO1 JO2 นะครับ ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่นะครับได้มา ให้เกียรตินะครับ ให้สัมภาษณ์กับทางช่องนะครับ JO เฮานะครับ วันนี้ที่ถามความรู้สึกจากท่านผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตสอบถามท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ใหญ่นี่ ชื่อในนามเฮานี่มีชื่อว่าจังไหนครับผม
ซื้อ ซื้อเล่นบ่
ครับ
ซื้อว่าเอกครับ
ชื่อเอกเนาะ
ครับผม
ชื่อเอก ที่นี่นะครับ ใน นะครับโซเชียลหรือว่าในช่อง YouTube ต่างๆสิบ่ฮู้จักท่านผู้นี้บ่ได้ครับ นี่คือ มีฉายาในนามว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เป็นไปเป็นมาจังไดครับ ที่มีชื่อนี่แล้วก็ตำแหน่งนี่ บอกให้ฟังหน่อยครับ
เป็นคนแรก ที่ไปขออนุญาตจากบอสโจ แม่สุภาพแม่หน่อยแม่ พ่อเอก
ครับ
ลูกสาวที่มาแสดงที่ หมอชิตสอง
แสดงหมอชิตสอง
ตั้งบ้านฮัก เพราะว่าก็เคยติดตามสาวน้อยมาละ โดนคือกัน
ครับ
พอดีเห็นลูกสาวมา ออดิชั่นหลังฮ้าน มันแบบคล้ายๆแบบไหนล่ะมันเห็นแล้วมัน คล้ายๆว่ามันถึงสตาร์นะ ก็เลย เดินทางมาหมอชิต
ครับ
มาเมืองลูกสาว แสดง อยู่ที่หมอชิต เลยมาขออนุญาตบอสแม่สุภาพแม่หน่อยพ่อเอก แล้วก็ลูกสาวตั้งบ้านฮัก ตั้ง ครั้งแรกอะเริ่มด้วยศูนย์
โอ้น่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนี่ยเอา
เริ่มด้วยศูนย์ ก็เลยได้ชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่
ครับ
เพราะว่าเริ่ม คนแรก
คนแรก
แล้วก็หาแอดมินมาซอย
ครับ
หาสมาชิกเข้ามา
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็มีบ้านฮักหลายหลังอยู่คือกันแต่ก่อน แล้วก็ พยายามโปรโมทลูกสาว เมื่อก่อน มันสิบ่มีทีมงานไลฟ์สดส่งคลิปให้ส่งหยังให้
ครับ
เฮ็ดอยู่ที่ พยายามแชร์จากเพจใหญ่ของสาวน้อย
ครับ ครับ
เขามาโปรโมทลูกสาว
ครับ
ไปเรื่อยๆจนตัดสินใจ ลองเฮ็ด ร่วมมาไล่มึง
ครับ เริ่มต้นจากร่วมมาไล่ให้ลูกสาวเอา
ร่วมมาไล่ลูกสาวพวงแรก
แรง ครับ
เลยในบ้านฮัก ได้10,000 บาทเป็นพวงแรกเลยในบ้านฮักบ้านฮักหลังแรกของลูกสาว
หักหลังแรกเนาะ ครับ
บ้านฮักหลังแรกของลูกสาว แล้วก็ จากนั้นมากขยับขึ้นมา20,000 30,000 40,000ช่วงลูกสาวให้ดวงพ่อแม่ ที่ว่าได้เลขได้หยังอ่ะ
ครับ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 
ช่วงนั้น ได้มาได้สูงสุด 300,000ในบ้านฮักมอบให้ลูกสาว
อืม ผ่านบ้านหักของเฮาเนาะครับเนาะ
เพราะว่าพ่อแม่ช่วงนั้น ลูกสาวยังบ่มีอีหยัง
ครับ
เพราะว่าชุดอีหยังก็บ่มีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไป ดึงทางนั้นดึงทางนี้มาอยู่แบบมันบ่คล่องนะ
ครับ
เออ
ยังหยิบยังยืมยังอาจจะไปซื้อของมือสองของมันมาทางผู้ใหญ่กับ FC ที่แม่ก็เลยมา support
ใช่
เพื่อจะให้ลูกสาวนี่แต่มีเวทียืนเวทีแสดงน้ำมูน้ำบ้านเขานะครับคือจุดเริ่มต้นี
ก็บ่ม ก็บ่มีช่างแต่งหน้าประจำ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพวก แล้วคนบ่พอใจเฮาเขาก็ออก
อ่า
ไผเสียใจเฮาก็อยู่
ครับ
แต่ว่าถามว่าพ่อใหญ่ท้อบ่ลางเทื่อก็ ไว้ใจคือกันแต่ว่าเฮาก็
ครับ
ว่าจังไดล่ะ
ครับ
มันถูกชะตาเราก็ต้องสู้ตลอดแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
สู้มา จนเท่าทุกมื้อนี่ล่ะ
อ่า
จนเท่าทุกมื้อแล้วก็ มันก็ดีแนวหนึ่งพ่อแม่ ในบ้านมันก็ เฮา จัดกิจกรรมอีหยังก็ช่วยเหลือมาตลอด
อืม
ทั้งต่างประเทศทั้ง
เป็นแต่ของพอการมันก็ที่ FC พลังเงียบบ่
อะไรอย่าง
นะครับตามที่คือ
แต่มันก็ไปหลายบ้านก็จริงแต่ว่ามันก็เอามาร่วมผู้เดียว
ทุกอย่างรวมที่หัวใจดวงเดียวที่อีหล่าอุ๋งอิง
ใช่มันก็แบ่งปันกันไป
นั่นคือนะครับพี่น้อง FC ครับนี่คือความรู้สึกนะครับที่ของท่านพ่อผู้ใหญ่หมู่ศูนย์เพิ่นได้บอกให้เฮาฟังเนี่ยล่าสุด พากันช่วงวันหยุดนี่ครับว่าแม่นเดินทางมาหาลูกสาวบ่ อยู่ศรีสะเกษ
ไปรถไฟ
เบิ่งคลิปอยู่ครับเบิ่งคลิป
แม่นบ่
พ่อเอกผมเบิ่งคลิปหลังบ้านเบิ่งนะครับทีมนี่แหละครับนี่แหละทีมนี่แหละมาโดยรถไฟนะครับช่วงวันหยุดยาวช่วงแต่ที่นี่นะครับตอนนี้สมาชิกในบ้านฮะ มีเท่าไหร่จะคนครับ
มันตัวใดวะเดี๋ยวมันก่อน
อัปเดตครับอัปเดต ตามเลยเบิ่งไปเบิ่งคลิปนี้นะครับเบิ่งคลิปนี้
เพราะว่า ช่อง YouTube ช่องไหนครับโพสต์ลงช่องนี้บ่ผิดหวังครับ
แล้วก็สมาชิกนะครับบ้านฮัก1 2 3 4 5 6 7อยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าแล้วแสดงมื้อนี้ เฮาเบิ่งคลิป เพิ่นสิไปทางไหนอาจสิไปบ้านลูกสาวว่ามื้ออื่นอันนั้นก็ค่อยติดตามกันนะครับใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ในนามทีม JO1 JO2 ทีมที่สิมาพร้อม support นะครับทั้งทีมงานนะครับบอสโจนะครับผู้เพิ่นเป็นผู้บริหารเนาะพ่อเนาะที่ให้โอกาสลูกสาวเขาได้มายืนเวทีแห่งนี้ที่เป็นพ่อของอีหลาเขานี่แหละแล้วก็พร้อม support อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานะครับถ้ามีภัยมีปัญหาดราม่าอย่างกลุ่ม JO1 JO2 นี่แหละครับสิมาซอยเบิ่งซอยแย่งแล้วก็ มีออกคลิปออกเพลงมาซอยกันดันลูกสาวของเฮานี่ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ในไลน์หน้า EP หน้าถือว่าเราเป็น บ้านฮักหัวใจอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ เห็นกันอยู่ใส่ทักทายอันซุ่มหมู JO นี่นะครับ อาจจะบ่ได้แต่งกายหรือต่อไปก็จะคุ้นเคยอยู่ในคลิปได้หยังกันแล้ว นะครับมื้อนี้ ผมนะครับ สอนุ่มทะเบียนนะครับตัวแทนทีมงาน JO1 JO2 ได้มาพบพ่อสัมภาษณ์พ่อขอบคุณ ขอบคุณยังเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันไลฟ์หน้าคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ
อยากเห็นหน้าพี่ฮอดปี อายไป อยู่ไส น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ